สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปวันนี้พูดถึง ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และก็มาตรา 39 วันนี้มีข่าวดีมาบอกซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ย เป็นอสมก็เยอะนะ สำหรับข่าวสารวันนี้นะครับเริ่มวันนี้ผู้ประกันตนรับเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมเดือนละ 1,000 บาทผู้ประกันตนเฮนะครับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 1,000 บาทจะเริ่มตั้งแต่มกราคม 2568 นี้เป็นต้นไปแล้วก็สามารถจะ ใช้ครั้งละไม่เกิน3คนก็คือบุตร มี3คนก็ได้ทั้ง3คนไม่เกินนี้นะ ข่าวสารนี้นะครับ23 มกราคม 2568 นางมาลาศรีใจรังสีท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าเป็นข่าวดีตั้งแต่ต้นปี 2568 ของผู้ประกันตนทุกครอบครัวเมื่อกฎกระทรวงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิมที่เราเคยได้เดือนละ800 บาท จะเพิ่มเป็น 1,000 บาทต่อเดือนก็เพิ่มมาเดือนละ200 บาทนะตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไปเพื่อให้ ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทน ในกรณีสงเคราะห์บุตรในอัตราที่สูงขึ้น อันเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนจากภาคแรงงาน ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศ โดยผู้จะได้รับประโยชน์คือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 นะไม่รวม 40 นะครับ ที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปี มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนได้คราวละไม่เกิน 3 คนนะ ทั้งนี้ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในเวลา 36 เดือน ก็คือ 3 ปีย้อนหลังเนี่ยท่านจ่ายมาไม่น้อยกว่า 12 เดือนนะครับ ก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนและต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะ ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น คุณมาลศรีกล่าวต่อว่าผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยยื่นคำขอกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับท่านสามารถจะยื่นผ่านระบบของประกันสังคมเขาเรียกว่า e-self service นะครับ หรือที่สำนักงานประกันสังคมนะใครสะดวกก็ walk in ไปเลยนะไปถึงที่ก็ได้นะ ที่กรุงเทพมหานครนะครับจังหวัดสาขาที่สะดวกทั่วประเทศซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมพร้อมจะจ่ายประโยชน์ทดแทนทุกกรณี ผ่านบริการพร้อมเพย์นะครับที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะสมัยนี้พร้อมเพย์สำคัญมากผูกด้วยเลขบัตรนะครับไม่ใช่ผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะ ท่านสามารถสอบถามนะครับการผูกพร้อมเพย์ได้ที่ธนาคารทุกธนาคาร ถ้าใครจะสอบถามเพิ่มเติมกรณี เกี่ยวเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมก็สายด่วนเขามีนะ 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ข่าวสารนี้ก็เป็นประโยชน์นะสำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 และอสม จำนวนไม่น้อยนะครับที่เป็นผู้ประกันตนทั้ง2มาตรา และใครที่ มีประกันสังคม 2 มาตรานี้และมีบุตรนะครับแรกเกิดอายุไม่เกิน 6 ปี จากเดิมเคยได้ 800 จะเป็น 1,000 บาท หรือใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนได้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สอบถาม 1506 หรือจะบล็อกอินไปที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้ข่าวสารนี้มีประโยชน์นะครับอสม.สามารถแชร์ต่อกันได้นะ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ